ครับ สวัสดีครับ มาพบกับช่องรถไถคนจนอีกแล้วนะครับ วันนี้อัปเดตวันที่สองมีนาคมนะครับ วันนี้มาอยู่กับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ นะครับ เบอร์โทรตามนี้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่ง นะครับ มามาดูร้านทวีชัยเจริญยนต์ว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับ ในด้านรถอีแตนนะครับ รถอีแตนนะครับ ตัวนี้ยาว ห้าศอกครึ่งนะครับ ยาวห้าศอกครึ่งนะครับ เรือนกระบะสวยนะครับ เรือนกระบะสวยนะครับ คัสซีหน้าสี่นะครับ คัสซีสวยนะครับ ไม่มีดามไม่มีผุนะครับ คัสซีสวยนะครับ หน้ายาวนะครับ หน้ายาวนะครับ เอาเครื่องใส่แล้วก็ไปได้เลยนะครับ ตัวนี้สี่เกียร์นะครับ สี่เกียร์ยาวห้าศอกครึ่งนะครับ เรือนกระบะสวยหน้ายาวนะครับ ยางเยิงดีนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ลงให้ดูแล้วนะครับ คนที่ถามมาว่า เออ ช่างชัย ลงอีแตนให้ดูหน่อยว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้สวยนะครับ คัสซีหน้าสี่นะครับ คัสซีตรงนะครับ สวยนะครับ เกียร์ดีนะครับ เกียร์ไม่มีหลุดนะครับ ตัวนี้ยาวห้าศอกครึ่งนะครับ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ กระบะเหล็กนะครับ ตัวนี้กระบะเหล็ก กระบะเหล็กนะครับ เปิดข้างนะครับ ตัวนี้ยาวหกศอกเกือบเจ็ดศอกนะครับ สวยนะครับ ตัวนี้คัสซีสวยนะครับ คัสซีหน้าสี่นะครับ แหนบสองชั้นนะครับ นะครับ ตัวนี้หน้าตัดนะครับ ตัวนี้หน้าตัดนะครับ สี่เกียร์นะครับ ไดสตาร์ทนะครับ ครับ ไดสตาร์ทนะครับ ไดสตาร์ท ไดชาร์จครบนะครับ สวยนะครับ อย่างดีนะครับ ตัวนี้ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ กระบะเปิดข้างนะครับ ยาวเจ็ดศอกนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ เอาเครื่องมาใส่ก็ไปได้เลยนะครับ บางคนถามบอกว่า เอ๊ะ ช่างชัยอยู่ไกลส่งไหมนะครับ ไกลนี่คงไปส่งไม่ได้นะครับ ต้องใช้หกล้อลากไปนะครับ เลยเลยแต่มันใหญ่ยาวนะครับ ท่านใดมาไม่ถูกนะครับ ผมอยู่ติดกับไฟแดงไทรงามนะครับ เส้นกำแพงพิจิตรนะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ มีเครื่องโครงให้เลือกให้ชมเยอะนะครับ ครับดูชมได้นะครับค่อยๆดูไปด้วยกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นสยามแท็กเตอร์นะครับโครงสยามแท็กเตอร์นะครับ หางปีกนะครับตัวนี้เริ่มต้นที่ เก้าพัน บาทนะครับหรือจะเป็นในด้าน ที เอฟ แปดห้า เจ้าโลกนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ เสียงนิ่มๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าโลกแปดห้านะครับ แอล เอ็ม นะครับสภาพเดิมๆนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ โครงจักรเพชรนะครับตัวนี้อยู่ที่ เก้าพัน บาทนะครับ หรือจะเป็นในด้าน อี ที เก้าห้า นะครับคูโบต้า อี ที เก้าห้า นะครับ โครงกระทิงเหล็กนะครับ โครง เก้าพัน นะครับเครื่อง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ หรือจะเป็นในด้าน อาร์ ที เก้าสิบ พัดตาโตนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เครื่องสวยนะครับ โครงสยามแท็กเตอร์หางปีกนะครับตัวนี้อยู่ที่ เก้าพัน บาทนะครับหรือโครงตัวละ ห้าพัน บาทนะครับโครงเกียร์ทุกตัวนะครับโครงยังเหลือเป็นร้อยนะครับ สนอกสนใจนะครับสายดึงน้ำนะครับดูได้นะครับโครงร้านทวีชัยเจริญยนต์นะครับโครงเยอะนะครับมาดูชมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องโครงนะครับ หรือจะเป็นในด้านจักรเพชรหางปีก แอล พี หนึ่งศูนย์สอง นะครับจักรเพชรตัวใหม่นะครับหางปีกนะครับ โครงสวยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ เก้าพัน บาทนะครับ จะเป็น ที เอฟ แปดห้า เจ้าโลกนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับสภาพสวยๆเดิมๆนะครับ หรือจะเป็นในด้านโครงลุงเพชรนะครับ โครงลุงเพชรตัวใหม่หางปีกนะครับเบ้าล็อกล้อนะครับ เบ้าฝังล้อนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ เก้าพัน บาทนะครับมาด้วย อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ พัดนะครับ คูโบต้า อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ พัดตาโตนะครับ สภาพสวยๆนะครับเครื่องตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ หรือจะเป็นในด้าน ที เอฟ แปด ที เอฟ หนึ่งร้อยสิบห้า วาย เอ็ม กองทองนะครับหนึ่งร้อยสิบห้ามือหมุนหน้านะครับสภาพสวยๆนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน นะครับ ตามมาด้วยโครงสยามคูโบต้าพัดบวกนะครับโครงยังใหม่อยู่นะครับพี่น้องนะครับโครงใหม่นะครับ พร้อมล้อยางใหม่กระทะใหม่นะครับ เฉพาะโครงตัวนี้อยู่ที่ สามหมื่นพัน บาทนะครับ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับฟังไม่ผิดนะครับ โครงสยามคูโบต้าพัดบวกนะครับโครงใหม่นะครับพร้อมล้อยางใหม่นะครับกระทะใหม่นะครับ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ หรือจะไปในด้านคูโบต้า อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับคูโบต้า อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับสภาพสวยกระโปรงครบเปลี่ยนปลอกเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนลูกนะครับตัวละ สองหมื่น บาทนะครับ ตอนนี้อะไรก็ขึ้นเยอะนะครับ มากันด้วยโครงทะเลทองหางปีกนะครับสวยๆนะครับโครง เก้าพัน บาทนะครับ ล้อยางใหม่ๆกระทะใหม่คู่ละ สามพัน บาทนะครับสนอกสนใจมาดูชมได้นะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ เบอร์โทรตามนี้ครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่ง นะครับ ดูได้นะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับมีเครื่องมีโครงให้เลือกอีกมากมายนะครับ สนอกสนใจมาดูชมได้นะครับติดกับไฟแดงไทรงามนะครับ มาไม่ถูกโทรถามได้นะครับว่าเอ๊ะช่างชัยร้านอยู่ตรงไหนนะครับ จับ จี พี เอส มาได้เลยครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ โครงสวยๆนะครับผ่าอัปเดตใหม่ทำสีใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงลิงลมสายฟ้านะครับตัวละ เก้าพัน บาทนะครับ หรือจะเป็นในด้าน อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่สิบ พัทนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่สิบ พัทนะครับ ตัวนี้เครื่องใหม่นะครับ ตาโตนะครับเครื่องสวยนะครับ ดูได้นะครับ ยังเดิมๆอยู่เลยนะครับ เสียงนิ่มๆนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ตามมาด้วยโครงอยุธยาแท็กเตอร์หางปีกนะครับ เก้าพัน บาทนะครับโครงนะครับ หรือจะเป็นในด้านกระทิงเหล็ก นะครับโครงกระทิงเหล็กนะครับ กระทิงเหล็กก็คือกระทิงแดงหางปีกเราดีเองนะครับ ตัวนี้โครงสวยนะครับอยู่ เก้าพัน บาทนะครับมากันด้วย อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ พัทนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ พัทนะครับเครื่องสวยๆนะครับเดิมๆนะครับ นะครับ หางเอิกสวยนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ หรือจะเป็นในด้านโครงนะครับโครงร้านทวีชัยเยอะนะครับโครงเดิมๆนะครับ เริ่มต้นที่ตัวละ ห้าพัน บาทนะครับสนอกสนใจนะครับมาดูชมได้นะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับติดกับไฟแดงไทรงามนะครับ หรือจะเป็นในด้านทัลเลอร์นะครับทัลเลอร์ต่อใหม่นะครับ ลูกปืนแปดตับนะครับข้างละสี่นะครับยางใหม่กระทะใหม่นะครับ ทัลเลอร์ต่อใหม่ตัวละ เก้าพันห้าร้อย นะครับตอนนี้เหล็กก็แพงเหลือเกินนะครับต้นทุนต่อตัวละ เก้าพัน แล้วครับผมขาย เก้าพันห้าร้อย ได้ห้าร้อยนะครับได้ตัวละห้าร้อยนะครับครับขวดปลานะครับ สนอกสนใจนะครับมาดูชมได้นะครับทัลเลอร์ต่อใหม่ตัวละ เก้าพันห้าร้อย นะครับนี่สัญลักษณ์ร้านนะครับจะมีโครงเทินอยู่บนล้อเหล็กนะครับ มาไม่ถูกไงโทรถามได้นะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์นะครับติดกับไฟแดงไทรงามนะครับ นะครับดูไปเรื่อยๆนะครับ โครงก็เหลือประมาณร้อยร้อยกว่าเกือบสองร้อยตัวแหละครับ มาเลือกชมได้นะครับจะเอาล้อเหล็กหรือล้อยางนะครับมาดูชมได้นะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์นะครับติดกับไฟแดงไทรงามนะครับ สนอกสนใจนะครับจะดูเครื่องโครงยังไงก็มาสอบถามได้นะครับ เครื่องใหม่โครงใหม่นะครับเรามีให้นะครับมีผ่อนมีดาวนะครับแต่ว่าโครงเครื่องมือสองไม่มีผ่อนมีดาวนะครับ สนอกสนใจมาดูชมได้นะครับโครงยังเหลือประมาณร้อยเกือบสองร้อยตัวนะครับ โครงกระทิงเหล็กช้างเหล็กนะครับโครงสวยๆนะครับเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์ว่างเกียร์ถอยนะครับ เริ่มต้นที่ตัวละ ห้าพัน บาทนะครับ มาเลือกมาดูมาชมกันนะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ วันนี้อัปเดตวันที่สองนะครับวันที่สองตอนเย็นๆนะครับ นะครับเครื่องโครงยังเยอะนะครับ ลองดูชมได้นะครับ สายดึงน้ำนะครับถ้าไม่มีเกียร์นี่ก็จะดึงน้ำลำบากหน่อยนะครับ ต้องมีเกียร์นะครับ สนอกสนใจนะครับมาเลือกชมได้นะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ นะครับ โครงนี่ยังน่าจะอยู่ประมาณเกือบสองร้อยตัวนะครับ สนอกสนใจนะครับมาเลือกมาดูมาชมกันนะครับ สายดึงน้ำนะครับ ยังแน่นเอียะอยู่เลยนะครับ นะครับ สนอกสนใจโทรถามได้นะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่งนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นแรงใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับฝากช่องเล็กๆไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจด้วยครับช่องรถไถคนจนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ